พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมาัสาการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลายผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท,ท่านในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ข้าวเจ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วพระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมะชี้ทางแก่เราทั้งหลายดังนี้ อย่าทำมิกลาดเอ,อ๋ยเจ้าจงฟังทมนี้เถิดและจงแสดงทมนี้แก่ญาติบุญทงหลายเถิดการที่คนเรานั้นหลงอยู่ในสิ่งที่ตนเองนั้นเป็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่กระทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ตนนั้นต้องพ่ายแพ้ต่อความสำเร็จต่างๆทั้งหลาย เพราะเรานั้นได้สร้างกำแพงของความรู้อยู่เห็นอยู่ดีอยู่นั้นมาตั้งสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราเสียแล้วการที่เรามีความรู้สึกว่าฉันดีแล้วนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับหงที่ห่อเหินอยู่บนท้องฟ้าและไม่คิดว่าเกิดจากบันนึ่ง ฉันล่วงลงไปฉันจะทำยังไงฉันจะเจอกับอะไรบ้างและต่อไปฉันจะเป็นยังไงลืมคิดไปว่าหงที่ห่อเหินอยู่กลางอากาศบินอยู่บนท้องฟ้านั้นไม่มาวันใดวันหนึ่งก็จะต้องตกล่วงลงไปบางครั้งก็ปีกหักบ้างบางครั้ง ก็บินไม่ไหวบ้างบางครั้งก็สิ้นอายุไขไม่สามารถที่จะอยู่และบินต่อไปหากเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเสมือนบุคคลที่มีความเก่งกล้าสามารถความรู้ความยิ่งความดีที่หลงและคิดว่าเพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้วยทรัพย์สินเงินทององค์ประกอบต่างๆที่ชีวิตของคนผู้นั้นดำดงอยู่ด้วยความที่ตนคิดว่าสมบุ์แบบในชีวิตแต่ไม่เคยคิดว่าหากสักวันหนึ่งฉันดับไปจากตรงนี้ฉันจะทำยังไงฉันจะไปไหนหากสักวันหนึ่งฉันตกลงไปหากสิ่งที่ดีที่มีอยู่นี้มาลายหายไปฉันจะอยู่ยังไง ไม่เคยคำหนึงนึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วไม่ว่าเราจะนึกถึงมันหรือไม่นึกถึงมันมันย่อมแน่นอนว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแก่เราอยู่แล้วแน่นอนไม่ว่าจะเป็นใครจะรวยขนาดไหนจะฉลาดขนาดไหน เชยใหญ่มาจากไหนท้ายที่สุดทุกคนก็หนีไม่พ้นการล้มลงกองกับพื้นแล้วก็สิ้นลมหายใจไปสิ่งที่นำไปได้นั้นคือสิ่งที่ดีและชั่วตามจิตของตนทุกสิ่งทุกอย่างต้องละเอาไว้บนโลกนี้แล้วก็เดินจากไปจากที่นั่น โดยที่จิตของเรานั้นก็ต้องไปตกละกมลำบากไปชดใช้กรรมตามการกระทำของจิตนั้นๆลูกๆทั้งหลายเอ,อ๋ยจงนึกเตือนตัวเองไว้เสอมอเถิดว่าการเกิดนี้สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีแค่ตั้งขึ้นและดับไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเมื่อมีขึ้นมาก็ต้องดับไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเมื่อมีขึ้นมาก็จะต้องดับไปไม่ว่าจะเป็นความรวยความจนความลำบากหรือความสบายก็จะมีแค่ตั้งขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นแต่สิ่งที่แน่นอนว่ามันดับไปแล้วจะไปไหนหากดับแล้วจะเป็นยังไง นั่นคือจิตจิตของมนุษย์เราจิตของพวงสัตว์ทั้งหลายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารจิตทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อครั้งดับไปแล้วจะไปไหนความสุขความทุกข์ความจนความรวยการเป็นมนุษย์นั้นมันไม่เที่ยงแต่จิตของเราเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ แล้วจิตนั้นเมื่อไม่ดับและสลายไปก็ต้องหาจุดยืนให้กับจิตให้ยืดเหนี่ยวและจิตของเราโดยไม่รู้จะจบสิ้นและเราได้เตรียมการให้จิตแล้วหรือยังรูปทั้งหลายย่มมัวแต่หลงอยู่ในสิ่งที่ตนนั้นกํำลังคิดว่าดีแล้วเก่งแล้วรู้แล้วฉลาด และยึดติดหลงอยู่กับความดีนั้นเลยจงเตือนตัวเองไว้เสมอเถอเมื่อครั้งหมดเวลาจะได้มีที่ปายของดวงจิตและจิตนั้นจะได้ไม่ตกไปสู่ความทุกข์พยาธรรมเอ๋ยลูกจงกล่าวธรรมพระธรรมคําสอนดังนี้ให้แก่ญาติบุญญาตธรรมทั้งหลายให้ได้ฟังเถอะลมหายใจของคนเรานี้ จะดับเส้นเมื่อไร่ไม่มีใครรู้หายใจเข้าหายใจออกวันหนึ่งจะไม่หายใจแล้วก็ไม่มีใครรู้จงใช้ชีวิตทุกวินาทีจงใช้ชีวิตทุกย่างก้าวด้วยความสุขอยู่ในความดีจงกระทำจิตใจให้เบิกบานอย่าให้จิตใจนั้นต้องจมอยู่กับความทุกข์ จงใช้เวลาสั้นๆที่ตนนั้นมีอยู่อยู่กับความสุขความนิ่งเฉยเป็นผู้ไม่หลงอยู่กับสบรรพสิ่งเถิดทุกสิ่งบนโลกทุกอย่างบนโลกเป็นเพียงแค่สภาวะธรรมของการอุปโลกขึ้นมาให้สิ่งต่างๆได้มาวนเวียนเดินผ่าน เมื่อถึงเวลาก็จะต้องจากไปไม่มีใครที่จะไม่เดินทางเส้นทางนี้หากมีอุโมงค์ที่หนึ่งหากเดินเข้าไปแล้วเมื่อถึงเวลาก็ต้องเดินออกไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ในนั้นได้ตลอดไปเพราะการเวลาก็ถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าเรา จะต้องไปและดวงจิตนั้นก็จะต้องออกมาจากที่นั่นเตรียมการกับจิตของตนเถิดเพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการที่เรานั้นเตรียมจิตเตรียมใจอยู่เสมอก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ว่าจะมีความทุกข์อะไรที่กระทบเข้ามาในจิตก็จะไม่สามารถ ทำลายทำลายลูกได้เลยเมื่อเจอสิ่งที่ดีผ่านเข้ามาโดยเป็นองค์ประกอบส่วนโลกภายนอกกระทบเข้ามาในจิตก็จะไม่สามารถทำให้ลูกลุ่มหลงในสิ่งดีนั้นจนลืมไปว่าแท้ที่จริงนั้นสิ่งเหล่านั้นมีพิษอยู่ในตัวของมันและไม่หลงอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น จนไม่สามารถที่จะถอดถอนตนเองดึงกลับออกมาจากสิ่งความทุกข์ทั้งหลายนั้นได้เราจึงแสดงธรรมกับทั้งทั้งหลายลูกๆทุกคนแต่เพียงเท่านี้ขอให้ลูกทุกคนนั้นชมกระจ่างแจ้งในจิตด้วยทำคำสอนทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิด